ว้าวนี่ นี่ไงยืนอยู่ในลาวาไม่ตาย ยังโหด สวัสดีครับกับมอช่องเดฟทลออีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกบัคหุ่นยนต์นั่นเองนะครับบัคหุ่นยนต์นี้เพื่อนๆจะสามารถเอาไปปล้นที่ต่างๆได้นะครับ ใช่ครับเพื่อนๆสามารถเอาหุ่นยนต์เข้าไปในที่ปล้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่ามันทำยังไง แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ และถ้ามีบั๊กอะไรดีๆแบบนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ ผมเริ่มจากแบงค์เลยละกันนะครับ ก็ไอ้แบงค์นี่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับ คือเอาหุ่นยนต์นะครับ ไว้ตรงอย่างนี้เลยอ่ะเอาไว้ตรงนี้แหละ จากนั้นเพื่อนๆออกหุ่นยนต์แล้วก็รีบวิ่งเข้าประตูย้อนไปก่อนที่คนอื่นจะขโมยนะปึ๊บ จากนั้นเพื่อนๆเข้าหุ่นยนต์เรียบร้อย ทีนี้แหละเพื่อนๆจะเข้ามาในแบงค์นะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับ คือเพื่อนๆไม่ต้องกระโดดหลบเลเซอร์อีกแล้วเว้ย เพราะว่าไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันมีเลือดหกร้อยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอเว้ย เราอยู่สูงใช่ไหมครับ คือแบบเราขี่หุ่นยนต์อะเราขี่แถวๆแบบแถวๆอกมันแถวๆแบบด้านบนอะฉะนั้นก็ถ้าเลเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับ เราจะไม่โดน damage เลยนั่นเองนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลือดผมหกร้อยนะครับ นี่เลือดผมมันก็ค้างหกร้อยอยู่อย่างนี้แหละ อ่าโอเค คือไม่โดน damage นะครับ คือแบบมัน โอ พี มากอะเอาจริงๆเนี่ย เพื่อนๆก็เข้ามาเลย เข้ามาถึงตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆก็ออกไป ออกจากหุ่นยนต์แป๊บเดียวเท่านั้น เออ แล้วก็ไประเบิด แต่ว่าผมจะไม่ปล้นละกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คลิกก็ขี้เกียจปล้นอยู่นะ เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีหลัง แต่ความพิเศษของหุ่นยนต์นี้นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเพื่อนๆสามารถเอาไปโหน zipline ได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้เลือดผมยังเหลือห้าร้อยสามสิบห้าอยู่เลยเว้ย ก็นั้นเป็นเพราะว่าผมแบบไปไปอีกทางหนึ่งเว้ย ซึ่งมันเป็นแบบ damage ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ไปทางนั้นก็ไม่มี damage เลย แต่ว่านี่ นี่เป็นไงหุ่นยนต์โอ้ zipline ที่รับน้ำหนักไหวได้ก็บุญแล้ว <laughs> ไม่ขาดด้วยโอเคก็เรามาถึงจูเวลรี่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของจูเวลรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะให้เพื่อนๆทำดีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ใน วี ไอ พี SERVER ก็จะพอแบบเอามาเล่นสนุกสนุกได้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามัน มันแบบค่อนข้างที่จะแบบว่า คือจะว่ายังไงอ่ะ มัน ผมว่าโดนคนแย่งอ่ะ ยังไงก็โดนคนแย่ง คือเพื่อนๆต้องเร็วแบบเร็วจริงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เร็วขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆโดนคนแย่งแน่นอนนะครับ ฉะนั้นก็ผมแนะนำให้ทำในเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะครับ นี่ไง อย่างนี้แหละ จากนั้นก็เข้ามาฟึบ อ่า ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันมี minigun ใช่ไหมครับ นั่นแหละจะเป็นเครื่องมือที่ดีเลยนะครับ อ่า นี่แต่ปั๊บปั๊บก็เนี่ยจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถทำแบบว่าให้คนอื่นเห็นแล้วแบบรู้สึกตกตะลึงได้เว้ย เอาหุ่นยนต์เข้ามาในเนี้ย แต่ไปเดี๋ยวลองไปดูที่ต่อไปเลยดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าผมจะหุ่นยนต์ออกยังไงล่ะ นั่นแหละ คือนั่นแหละคือประเด็นก็เพื่อนๆต้องจอดหุ่นยนต์ไว้ด้านในนั่นเองนะครับ แล้วก็กลับออกมาด้านนอกนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เอาหุ่นยนต์ทะลุกลับออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ผมแนะนำนะเพื่อนๆต้องมี jetpack ไม่ก็ เป็น villain อะเป็น villain ที่แบบบินได้อะเพราะว่าไม่งั้นนะเพื่อนๆมีโอกาสโดนแย่งสูงมากเลยนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปดูเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมอยู่ที่พีระมิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพีระมิดง่ายสุดละง่ายง่ายมากๆเลยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำมา มาตรงนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปแบบปกติเลย ฟึบมานี่แล้วเพื่อนๆก็จะมาอยู่ในพีระมิดนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าหุ่นยนต์มาพีระมิดอ่ะดีสุดแล้วว่ะเพราะว่าสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่คล่องกับไอ้พีระมิดเว้ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตว่าตะกี้ผมลงลาวาไม่ตายใช่ไหมครับอ่าตรงเนี้ยลงไป เนี่ยมัน easy มากๆเลยเว้ยเราแบบคือเพื่อนๆคิดดูแล้วกันเลือดตั้งห้าร้อยอ่ะตั้งหกร้อยนะมันจะตายง่ายๆเหรอเนี่ยเนี่ยโดนไฟไปอ่ะก็ไม่ตายหรอกอาจจะ damage ลดลงมาบ้างแต่อาจจะแบบเนี่ยเห็นไหมเลือดลดเหลือสี่ร้อยยี่สิบสองแต่ว่ามันไม่ถึงกับตายแน่นอนนะครับซึ่งก็เพื่อนๆคือสำหรับผมนะหุ่นยนต์ตายไปก็ไม่เป็นไรอะแต่ว่าขอแค่ผมไม่ตายก็พอเพราะว่าในพีระมิดนะถ้าเกิดว่าแบบไม่เก่งปลากลัวจริงนะคือมันก็คือปัญหาหลักๆเลยเวลาผมปล้นพีระมิดอะคือมันแหลกเว้ยแล้วพอมันแหลกใช่ไหมแบบ มันจะแบบอยู่ดีเลือดลดกระทันหันนะหรือแบบลูกบอลอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆมีหุ่นยนต์นะหายห่วงแน่นอนยังไงก็ไม่ตายนะครับโอกาสตายแบบน้อยมากๆนะครับน่าจะสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้อะแต่มาตอนนี้เราก็เข้าไปด้านในพีระมิดแล้วนะครับอ่า เย้ไม่ตาย <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในพีระมิดแล้วนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าตอนนี้แต่ผมไม่สามารถปล้นได้โดยที่อยู่บนหุ่นยนต์นะครับฉะนั้นก็มาถึงพีระมิดแล้วนะเพื่อนๆจอดหุ่นยนต์ไว้ที่ไหนก็ได้แล้วเพื่อนๆก็ออกจากหุ่นยนต์นะครับอ่าแล้วก็บางคนอาจจะสังเกตว่าเวลาผมออกจากหุ่นยนต์นะมันจะมีแบบเอฟเฟกต์เลือดลดใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเลือดผมยังเหลือหนึ่งร้อยอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับถึงแม้หน้าผมจะโดนเผาไปเถอะ แต่ผมยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าผมสามารถเอาหุ่นยนต์เนี่ย ใช้เป็นเครื่องมือทำบั๊กให้มันแบบ เออ คือมันจะทำบั๊กแบบให้เรามีเลือดหกร้อยโดยที่ไม่ต้องอยู่ในหุ่นยนต์ได้ไหมคือเลือดหกร้อยถาวรอ่ะ มันจะดีมากเลยนะถ้าเราทำบั๊กอย่างนั้นสำเร็จอ่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะครับคือต้องทำให้แบบหุ่นยนต์มันหายไประหว่างที่เราอยู่ในหุ่นยนต์อ่ะผมลองกระโดดลงน้ำละมันไม่ได้ผลนะครับเลือดเราก็กลับหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเจ้าของเกมก็จะทำมาดีอยู่ใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าผมหาเจอเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆละกันนะครับ แต่นี้เว้ยสรุปมันก็ไม่ตายเหมือนเดิมแหละแป๊บผมปากลัวได้ไหมเออไม่ได้จริงๆ double jump มันสูงเกินอ่ะมัน super jump เว้ย เนี่ยมันโดดสูงมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมรอไฟไปก่อนแล้วกระโดดนี่อ่ะจังหวะจะเป็นอะไรประมาณนี้แล้วก็ลงไปเพื่อนๆก็ลงแบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันรอจะเอ้ยเดี๋ยวไม่มีไฟแล้วนะอันนี้เป็น หนามเนาะเออโอเค โอ้โหโดดข้ามมาอีกอันนึงเลยโอ้โหโอ้โหออกพีระมิดละเรียบร้อยว้าว easy เลือดเหลือสามร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ใช้เอาจริงๆมันก็ยังใช้ได้อยู่นะก็ยังใช้ต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ โอเคก็ไปเดี๋ยวลองไปดูเลยดีกว่านะครับที่ต่อไปที่ผมจะไปลองนะครับนั่นก็คือคาสิโนนั่นเองนะครับ คาสิโนเหมือนจะง่ายสุดละเพราะว่าผมสังเกตว่าประตูคาสิโนอ่ะมันสูงนะฉะนั้นก็ผมน่าจะสามารถเข้าทื่อๆได้เลยนะเอออันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่ามันทำได้นะฉะนั้นก็มาเดี๋ยวเรากระโดดไปคาสิโนเลยดีกว่ากระโดดตามตึกนี้แหละสนุกสุดละ ว้าวกระโดดทีเดียวมาถึงคาสิโนเลย โอเคเรามาถึงแล้วคาสิโนคาสิโนโอเคคาสิโนง่ายสุดเขาทื่อๆเลย เขาทื่อๆเลยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ก็ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ใน วี พี Server นะหาใครก็ได้มาทำสักคนหนึ่งแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ใน วี พี Server เพื่อนๆทำเองเถอะเพราะว่ามันไม่มีใครแย่งอยู่แล้วนั่นเองเออก็ง่ายๆอ่าเพื่อนๆก็กดแฮกนะครับจากนั้นก็กลับเข้าหุ่นยนต์อ่าแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าได้เลยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะอย่างที่ผมบอกนะคาสิโนเนี่ยแม่งมันจะมีอย่างหนึ่งเว้ยคือเวลาเราแบบพูเลเวอร์เราแล้วมันมันมันก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันจะทำให้เราแบบ ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะครับจากที่เพื่อนๆเห็นมันก็เหมือนเดิมแหละคือเราไม่โดนเลเซอร์ไม่เป็นไรเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวปั๊บผมขอลองออกออกออกหุ่นยนต์จากตรงนี้ได้ไหมวะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเอาหุ่นยนต์เข้ามานี้ด้วยก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับการทะลุกำแพงอ่ะทำแบบนี้ นี่แล้วเพื่อนๆก็จะเข้ามาในนี้แล้วจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเนี้ยทำไปเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนๆจะเข้าไปด้านในสุดอะถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์เข้าไม่ได้ง่ายๆเลย โอเคก็จบไปแล้วนะครับไอ้ไนท์คลับอะไม่สามารถปล้นได้จริงๆนะครับผมลองดูละคือแบบมันมันก็พอบั๊กเข้าไปได้แหละแต่ว่าการจะขึ้นไปด้านบนนี่มันยากมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากลองก็ลองไปลองได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ